ไลน์ exclusive เขาบอกว่าพี่เคนโดอย่าบอกใคร แต่กูจะบอก ฉันจะบอก บอกแล้วว่าบอกเคนโดรู้โลกรู้ประเด็นป้าข้างบ้าน แซบแซบนัวมาก เพราะคนที่จะออกมาเหมือนฝ้ายกับสตางค์เนี่ยมันต้องแค้นใจใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีแบบอึดอัดใจแค้นใจกูไม่ยอมกูถึงยอมลุกขึ้นมา
อืม
ใช่ไหม
ใช่
คราวนี้ป้าข้างบ้านพร้อมบวก มีข่าวสีบเขาบอกแบบนี้ เขาบอกแบบนี้ เอาหูมาใกล้ๆ เอาหูมาใกล้ๆ ไม่ได้บอกใครในไลฟ์ไหนทั้งนั้น นอกจากไลฟ์นี้ ช่องทีวีฉันก็ไม่ได้บอก ช่องทีวีไม่มีช่องไหนรู้เลย มีแต่นี่แหละสตางค์กับฝ้ายและผมแล้วก็จะบอกทุกคนเนี่ยนะฮะเขาบอกแบบนี้นะครับว่า อีกคนที่อยู่ในซอยบ้าน ตักเนี่ย เป็นป้าข้างบ้าน เป็นป้าข้างบ้านนะ ที่อยู่ในซอยเลย จะเกณฑ์
เอาเสียงหายเสียงหาย
ไอเสียงหายเอาใหม่เสียงหายเสียงหายค่ะ
เอาใหม่เมื่อกี้มีคนโทรมาเสียงเลยหายนะฮะ
โอเคเอาใหม่
ทุกคนครับ
อ่ะ
ซอยป้าข้างบ้านได้บอกและ firm มาแล้วว่า ไม่ยอมเพราะรู้สึกคับแค้นใจมาก จะเกณฑ์คนที่อยู่แถวนั้น มาให้ข้อมูลในวันอังคารที่จะถึง และบอกว่าจะพาลูกน้องมาอีก
ว้าว เป็นอะไร
ไม่ใช่ผู้เสียหายแต่พร้อมที่จะให้การที่เป็นประโยชน์ เพราะเห็นหมดไงป้า ข้างบ้านไง ป้าข้างบ้านไง
จะรอดสายตาป้าก็ข้างบ้านไปได้เยี่ยงไร
คนที่รู้ที่สุด ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่สตางค์ไม่ใช่ฝ้าย แต่เป็นอีป้าข้างบ้านนี่แหละ มันรู้ทุกเรื่อง ไอ้ที่ขนกระเป๋าออกมาเนี่ย อีป้าข้างบ้านรู้แน่ๆที่มีการขนเงินออกมา อีป้าข้างบ้านรู้แน่ๆการขนทรัพย์สินขนรถนู่นนี่ออกมาตำรวจไม่รู้เท่าอีป้าข้างบ้าน ใช่ไหม
ต้องขอบคุณป้าข้างบ้านนะคะ
นี่ มีคนเนี่ยเขาให้ข้อมูลแล้วคนเนี้ยสีบมากๆ แต่ฉันไม่บอกว่าเป็นใคร คนนี้สีบมากๆสีบมากๆฝ้ายคิดดูสตางค์คิดดู ป้าข้างบ้าน and the gang แล้วสื่อเต็มไปหมด แล้วเราก็ถามกันว่านู่นนี่นั่นนู่น ปรากฏว่าป้าข้างบ้านรู้มากกว่าตำรวจตำรวจเสียหมาไหม
เออเลยค่ะ เออแดกเลยค่ะ
เออไหม
เขาหลับหูหลับตาหรือเปล่าความจริงเขารู้แล้วเขาหลับหูหลับตาหรือเปล่า
เขาหลับเหรอหรือเขาปิดตาตัวเองสตางค์จะมาหลับหูหลับตาอะไรชาวบ้านเขารู้กันหมด และไอ้ทรัพย์สินต่างๆนานามันอยู่ในคลิปใช่ไหมสตางค์เราไม่ได้ไปค้นเลยมันแชร์กันว่อนไปหมดประชาชนเห็นโลกเห็นทุกคนรู้ทุกคนเห็นแต่ตำรวจบอกว่าตรวจจับตรวจค้นได้แค่นี้
เปิดไปตรงไหนก็เจอพี่เคนโดก็ไปดูสิ
รถจอดอยู่ในบ้านรามอินทราค่ะ
คือขนาดว่าเข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะแล้วใครกดเข้าไปดูคลิปอะของสองผัวเมียเนี้ย มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วก็ขึ้นมาให้กูดู
ใช่
ขึ้นมาตั้งแต่แบบซื้อบ้านสองหลังพร้อมกันน่ะ มันขึ้นมาให้ดูหมดเลย
จริง
แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เห็นหรือเจ้าหน้าที่ไม่มี TikTok เหรอเจ้าหน้าที่รู้จัก TikTok ไหมอ่ะ หรือวันอังคารนี้เราต้องไปสอนคลาส TikTok ให้กับเจ้าหน้าที่ไหมวิธีการเข้า TikTok วิธีการ regis ว่าลงทะเบียน TikTok ยังไงเล่นยังไงไลฟ์สดยังไงเข้ามาติดตามปักตะกร้ายังไงฉันต้องไปสอนเจ้าหน้าที่เล่น TikTok ไหมอ่ะ
<laughs>
หรือยังไง
รู้หมดหนูรู้ว่าเขารู้หมด
เบาหวานขึ้นตาแล้วค่ะ
คือแบบผมไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยไม่เห็นหรือไม่มีใครกล้าออกมาพูดคือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่อึดอัดมากเพราะว่าคนถามพี่เคนโดเยอะมากเลยสตางค์กับฝ้ายว่าพี่เคนโดทรัพย์สินไปไหนหมดกูไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจในการไปตรวจค้นอะไรใดๆทั้งนั้นถ้าฉันไปตรวจค้นหรือไปละเมิดเนี่ยกูโดนจับก่อนแทนที่เขาจะเข้าคุกกูเนี่ยเข้าเองนะฮะมันเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่จะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะฮะต้องไปตรวจสอบนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าสงสัยมาก เพราะเงินมันเยอะมากฝ้ายเห็นไหมเงินเนี่ยประมาณ100 ล้านเนี่ยมันประมาณ100 กิโลนะเพราะ1 กิโลเนี่ยมันคือ1 ล้าน100 กิโลมันต้องเอารถบรรทุกมาใส่นะ
โอ้
เยอะ
100 กิโลมันต้องเอารถบรรทุกมาใส่นะไม่ใช่ใส่รถเก๋งนะมันต้องใส่รถกระบะนะ100 กิโลมันต้องใส่รถใหญ่นะเพราะว่าไม่งั้นยางแตกนะเว้ย100 กิโลอ่ะ100 กิโล
ก็เหมือน เอาไปแบบง่ายๆเลยเนาะ
เอาไปใส่อะไรอ่ะเอาใส่อะไรไปอ่ะมันหิ้วไปไม่ได้นะเพราะมันหนัก ไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้คอนเทนต์นั้นเห็นไหมที่บอกว่าผัวไม่ให้อะไรเลยผัวไม่ให้อะไรเลยแล้วก็เข้าไปปุ๊บเจอเงินอ่ะเยอะๆอ่ะนั่นพี่เคนโดนับดูแล้วประมาณ100 ประมาณ100 ล้านนับดูแล้วประมาณ100แล้วมันจะเอาออกไปไหน มันเอาออกไปไหนครับ มันเอาออกไปไหนฮะ
กระเป๋าปลอมไหมคะ
พี่เห็นเหรอคะทำแบบนี้ทำแบบนี้คือตำรวจสุดยอดจริงนะครับ คืออะไรฮะมิสทรีใครเป็นคน มาพูดอะไร นะฮะอยากรู้เหมือนกันอ่านไม่ทันนี่อ่านไม่ทันเลยนะอ่านไม่ทันจริงๆเนี่ยอ่านไม่ทันจริงๆยังไงก็ใครที่มีอะไรสิบเดี๋ยวก็พิมพ์ไว้กันแล้วกันนะฮะ ทยอยออกไปแน่ๆหรือเปล่ามีห้องลับมา